มิว ศุภศิษฏ์อัปเดตภาพชู2นิ้วหลังติดโควิด แฟนๆส่งกำลังใจทั่วโลกติดเทรนด์ข้ามวัน มิว ศุภศิษฏ์ดารานักร้องนักแสดงหนุ่มติดโควิด -19 แต่กำลังใจแน่นเลยทีเดียว ติดเทรนด์ทั่วโลกข้ามวันข้ามคืนในแฮชแท็ก Get Well Soon Miw ทั้งเพื่อนดาราในวงการและบรรดาแฟนๆที่ส่งกำลังใจให้หนักมาก ขอให้หายไวๆเจ้าตัวโพสต์ภาพกลาง IG พร้อมชู2นิ้วพร้อมสู้ๆกำลังใจเยอะขนาดนี้หายไวแน่นอน ต้องบอกว่าทำเอาแฟนๆออกอาการเป็นห่วงทั่วโลกเลยทีเดียว เพราะหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์ติดโควิด -19 ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว เจ้าตัวอัปเดตอาการพร้อมชู2นิ้วส่งตรงมาจากโรงพยาบาล ซึ่งทางทีมงานและผู้ใกล้ชิดได้กักตัวและตรวจ ATK อย่างละเอียดอีกครั้ง ซึ่งณตอนนี้ทางบริษัทยังไม่มีใครติดเพิ่ม เรียกว่าป่วยครั้งนี้ของมิวฮอตติดเทรนด์ทั่วโลกข้ามวันเลยทีเดียว กำลังใจจากแฟนๆรับประกันมิวหายไวแน่นอน